วิศวกรกระดูกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของสุขภาพข้อกระดูกค่ะ ก็จะมาพูดคุยกันว่าทำไมภาวะข้อเสื่อมจึงเกิดขึ้นกับคนที่อายุน้อยๆได้นะคะ อย่างบางคนเนี่ยค่ะอยู่มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยปี 1 ปี 2 ทำไมข้อเสื่อมแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีสาเหตุนะคะ เดี๋ยววันนี้วิศวกรกระดูกจะขอยกตัวอย่างให้ฟังสัก 2 เคสแล้วกันเนอะโอเค เคสแรกค่ะก็คือในช่วงเรียนมหาวิทยาลัยเนาะ หลายๆคนก็อาจจะแบบเล่นกีฬาเต็มที่นะคะ บางครั้งอาจจะเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเวลาเราเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะ ตามสัญชาตญาณเลย เราก็มักจะใช้มือนะคะในการค้ำยันตัวเองเอาไว้ แล้วก็อาจจะเกิดภาวะที่แบบกระดูกข้อมือหรือว่ากระดูกฝ่ามือหักได้ หรือว่ากระดูกส่วนปลายของมือหักได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ก็เคสแรกค่ะก็จะเป็น รุ่นพี่นะคะ ตอนสมัยที่วิศวกรกระดูก <laughs> เรียนอยู่นะ ก็จะปรากฏว่าเล่นกีฬาเทนนิสอะค่ะ แล้วข้อมือหักนะคะ แล้วก็เกิดภาวะแทรกซ้อนมาเรื่อยๆนะ จนกระทั่งมันมีปัญหามาจนถึงวัยทำงานเลย เคสที่2ค่ะ ก็คือเป็นรุ่นน้องนะคะ เขาเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนอายุแบบยังไม่ถึง10ขวบ แต่ปรากฏว่าภาวะแทรกซ้อนตั้งแต่ตอนที่กระดูกหักในช่วงนั้นน่ะ มันก่อให้เกิดผลลัพธ์นะคะ มาจนถึงตอนช่วงมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว ซึ่งทั้งสองคนนะคะ ก็เกิดในเรื่องของภาวะของเส้นเอ็นยึดติดนะคะ ในเคสแรก แล้วก็เคสที่2เนี่ยก็คือเกิดในเรื่องของภาวะข้อเสื่อม ข้อเสื่อมแบบคุณหมอวินิจฉัยเลยว่าน้องคนนี้เป็นข้อเสื่อมคล้ายๆกับผู้สูงวัยเลยทีเดียว ถามว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ เรามาดูภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นหลังจากที่กระดูกหักกันเนาะ วันนี้ก็จะยกตัวอย่างภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นหลังจากที่กระดูกฝ่ามือหักนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้อแรกค่ะ กระดูกติดผิดรูป คือในบางครั้งในเวลา ข้อกระดูกมันหักไปมันหักไม่มากหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ในภาวะช่วงแรกเนี่ยถ้าคุณหมอวินิจฉัยว่าให้ดามเอาไว้เนี่ยก็จะดูอาการอยู่ประมาณ4สัปดาห์ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาวินิจฉัยทีว่าอาการของกระดูกเป็นอย่างไรนะคะ กรณีที่กระดูกติดผิดรูปและเป็นข้อมือเนาะ หากมีมุมโก่งไม่มากเนี่ยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ยังอาจจะกลับมาใช้งานได้นะคะ แต่หากว่ามุมโก่งมันเกิดเยอะมากเนี่ยเนาะ แล้วมันเป็นมือ ดังนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อความสามารถในการบีบนะคะ เนี่ยการแบบแรงบีบมือเนี่ยค่ะก็จะลดลงได้นะ วิธีการแก้ไขก็คือรีบผ่าตัดแก้ไขให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่ามันโก่งไงนะ ผิดรูป อันนี้คือข้อแรกนะคะ ข้อที่2ค่ะก็คือนิ้วบิดหมุน คือนิ้วเนี่ยมันบิดหมุนไปเลยนะ วิธีการในการป้องกันไม่ให้เกิดก็คือจะต้องจัดกระดูกให้เข้าที่ให้เร็วที่สุดนะคะ จัดกระดูกเนี่ยแหละให้เข้าที่ แต่ถ้าหากมันมีปัญหาเกิดขึ้นภายหลังนะคะ ก็ให้ทำ rotational ให้ทำ rotational ด้วยการแบบอาจจะแบบผ่าตัดหรือ something นะคะ ก็ต้องดูแล้วแต่การวินิจฉัยของคุณหมอ แต่กรณีที่นิ้วบิดหมุนเนี่ยจะต้องทำการแก้ไขตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ให้รีบแก้ไข 3 ก็คือการติดของเส้นเอ็นแบบที่วิศวกรกระดูกยกตัวอย่างรุ่นพี่ที่เล่นเทนนิสนะคะ ให้ฟังว่า พอเขาได้รับการผ่าตัดนะคะ แล้วปรากฏว่ามันเกิดพังผืดขึ้นมานะคะ หรือเกิดการยึดติดของเส้นเอ็นเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ วิธีการป้องกันก็คือจริงๆแล้วต้องให้เคลื่อนไหวให้เร็วที่สุดนะคะ ตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆเลย แต่ว่าอันนี้ก็ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านมีการพักฟื้นอย่างไรเนาะแต่ว่าในรายที่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเพื่อดึงในส่วนของพังผืดนี้ออกเนี่ยก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่างรุ่นพี่คนนั้นก็คือทำต่อเนื่องจริงๆนะดังนั้นเนี่ยวัยรุ่นนะคะ เวลาเราใช้ร่างกายเราในการเล่นกีฬาหรือว่าในการ ไปเที่ยวหรือว่าเล่นอะไรกิจกรรมโลดโผนเนี่ยก็อยากให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะโอเค ถัดมาค่ะ ข้อติดแข็ง กระดูกหักตรงบริเวณหัวกระดูกค่ะ ก็อาจจะเกิดปัญหาข้อติดแข็งได้นะคะ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยจะต้องจัดผิวข้อให้มันยึดติดให้ดีขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเกิดจากการที่จัดผิวข้อไม่เรียบ พอผิวข้อไม่เรียบเนี่ยมันก็เกิดภาวะข้อเสื่อมได้ วิธีการมองข้อเสื่อมนะคะ ของผู้สูงวัยโดยส่วนใหญ่ก็คือกระดูกมันมาชนกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราข้อผิวข้อค่ะมันจะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนเนาะแล้วก็เป็นกระดูกแข็งนะคะชนกัน หากว่าผิวข้อตรงนี้ค่ะมันไม่เรียบนะ มันก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะข้อเสื่อมได้ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยหรือว่าจะอายุมากก็ตาม ถัดมาค่ะข้อหลุดเรื้อรัง ถามว่าทำไมเรื้อรังเนาะในช่วงแรกเนี่ยก็ด้วยความที่อาจจะเป็นเด็กวัยรุ่น อาจจะเข้าไปทำการรักษาแบบไม่เต็มรูปแบบ ก็คือคุณหมอบอกให้พักเวลาเท่านี้ก็คิดว่าเรายังเด็กอยู่ก็คงจะหายได้ <laughs> หรือว่าดีขึ้นได้เร็วนะคะ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอกระดูกเกิดสมมุติว่าหักตรงฐานนะคะ หลังจากที่รักษาไปแล้วเนี่ยมาเคลื่อนหลุดภายหลัง ซึ่งการเคลื่อนหลุดภายหลังเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าข้อเสื่อมได้อีกเหมือนกัน เพราะว่าผิวข้อหรือว่าตรงข้อที่หลุดเลื่อนออกไปเนี่ยค่ะ มันก็เกิดภาวะผิวที่มันไม่ได้ smooth เหมือนกับหรือว่าไม่ได้เรียบเหมือนกับตอนช่วงที่ธรรมชาติให้กับเรามาในช่วงแรกนะคะ ดังนั้นค่ะนี่ก็คือสาเหตุเนาะของการที่อายุน้อยทำไมข้อเสื่อมได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากการใช้งานนี่แหละค่ะ ใช้งานหนักเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็ตรงส่วนนี้ก็อยากให้ระวังกันด้วยเนาะยังไงซะเนี่ยวิศวกรกระดูกก็จะนำเอา เกร็ดความรู้นะคะ สาเหตุของการเกิด มาเพื่อบอกกับทุกๆคนให้ได้ทำการป้องกันกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นเนาะ สนใจติดตามความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage วิศวกรกระดูกด้วยนะคะ วันจันทร์พูดคุยกันเรื่องสุขภาพข้อกระดูกค่ะ วันพุธพูดคุยกันเรื่องเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ทางด้านการแพทย์นะคะ ส่วนวันศุกร์ค่ะก็จะพูดคุยสบายๆเกี่ยวกับสังคมผู้สูงวัย จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะสามารถทำให้คุณและก็ผู้สูงวัยในบ้านอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ